วอร์มปิดนะคะ กลางในนอกเนาะ แขนดีๆนะคะนี่เดี๋ยวแขนก็มีแค่สองท่าแต่มันจะมีท่ายกเหนือศีรษะ เอวลา หนึ่ง เอวลาสอง เอวลาสาม standard มือพอรอบที่สาม standard มือเลยค่ะ อ้าวเสร็จปุ๊บ ท่าแรกอะไรคะ
สไลด์บา
สไลด์บาลีท่อนล่างท่อนบน
เออ ท่อนล่างท่อนบน ท่าสองอะไรคะแม่แหวน แม่แหวนค่ะท่าสองอะไรคะ มีแค่สองท่าเองโครงเรือ
แขนโค้งขาไม่ต้องโค้งอะ
อ่าพอเสร็จปุ๊บเอฟลงไป อืมปึ๊บ
เหมือนกันเลย
ยกแขนเหนือศีรษะ นี่นะคะ ยกมาปุ๊บเนาะ
อะไร
อืม
สไลด์
สไลด์ท่อนบน ลงท่อนล่างนะคะ อืม เสร็จปุ๊บสาวค่ะ
แต่
สาวท่อนบน สาวเออสาวท่อนบนแล้วก็สาวท่อนล่าง สาวท่อนล่าง สาวท่อนบนแล้วก็สาวคู่ยาว สาวยาว
สาวสาวสาว
สาวสาวสาว เสร็จแล้วก็สาวแขนข้อแขนนะคะ
พอแต่ข้างหน้าเราก็เขียนได้
เพื่อที่จะ ดึง หนึ่งสองสามเสร็จปุ๊บถ้าลูกค้า
เย็นฉ่ำนะสิ
แขนเหนือศีรษะไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็เอเวอร์ลาดปิดจบแล้วก็ซับน้ำมัน
ไม่เอานะ
นะคะแต่ส่วนมากก็เห็นทำได้กันทุกคนนั่นแหละเอเวอร์ลาดปิดจบ
ส่วนมากจะได้อยู่ครับ
ก็ลงมา
ไอ้พับขาเล่นหน้าแข้งอ่ะไม่ได้เป็นบางคน
อ่าก็นั่นแหละก็
แล้วก็ตั้งตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องพับลง
ใช่ก็นั่นแหละ ซับน้ำมัน จับฝ่ามือด้วยปึ๊บ ก็วอร์มปิด แล้วก็ไปเล่นแขนด้านหนึ่ง
วนมา
ท้องหน้าอก standard ปกติ
ส่งมาก็ไปบอกเขาไหม
นะคะ ไม่ต้องนวดให้ดู แล้วก็ไปล้างมือนวดคอบ่าไหล่หัวล้างมือนวดคอบ่าไหล่กรุบกริบลุกนั่งแล้วแต่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ตาม step เหมือนเดิม อ่ะ จบ